เฮ้ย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 
แม่งแทงตูดโอ้ย เพื่อนตกเพื่อนตกเฮ้ยเพื่อนตก
เฮ้ยตูดเหม็นไอ้เหี้ยใครไอ้สัส
เฮ้ยมึงอะตูดเหม็นไอ้ไอ้นนท์ตูดเหม็น
เออดีเออดีเหี้ย
เออช่วยเพื่อนก่อน
ลกมาสามเดือนแล้วยังไม่ได้ซักเลยอ่ะ
เจ้าหน้าที่ยกมือขึ้น เปิดประตูจับปอผมคุ้มกันฮะ
เกียร์ เอามีเกียร์
ไอ้สองตัวที่อยู่บนตึกอ่ะ
สองตัวที่อยู่บนตึกที่อะไรสัก
ผมหาวีพีอยู่เนี่ย
ยกมือขึ้นไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หรอไม่ใช่นี่ใช่วีพีไหม
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ มีห้องมีห้อง
แล้วหน้าตึกพวกมึงอะมีคนมาเต็มเลยเว้ย
อ้าวชิบหายแล้วไงเหี้ย
ฮะ
เชี่ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคามิก
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยคามิกด้วยปอคุ้มกันหน่อย
แต่มันเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
มีคนมาอีก
ขอปั๊มยาวขอปั๊มยาว
เหี้ย
อ๋อไอ้นนท์เป็นไงบ้างเพื่อน
หมดไปแล้วหมดแม็กเลยอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้เหลือเคลียร์ให้หมดเมืองเราเนี่ย
เออพวกพี่เบียวทหารกันทำไมครับ
เพื่อน
ไอ้ทักไอ้ทักมึงโอเคปะเนี่ย
เป็นตาค้าง
กดอยู่เนี่ย
ไม่โอเค ดาวดาวอยู่
กูเพื่อน
ปอมมึงช่วยเพื่อนได้ไหม
กูช่วยที่ไม่ใช่อะไรกูดาวของพวกมึงอีกอ่ะเหี้ยผม
เอาไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ทักเราต้องไปช่วย
ก็อะไรได้เดินปักอยู่เลยอ่ะ
ไอ้ทักไปช่วย ไปช่วยเพื่อนหนุ่นนู้นไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์ reload reload ไอ้ทักมันมาทักมันมาทักหลบก่อน
ตายตาย
สวยไอ้ไอ้ฮาร์ดมาช่วยแล้วไอ้ฮาร์ดมาช่วยแล้วไอ้เหี้ย
ใครก็ได้ช่วยที
เออกูจะหมดใจแล้วเพื่อนจะหมดใจแล้ว
ไอ้ฮาร์ดยิงคุ้มกันหน่อย ไอ้ฮาร์ดยิงคุ้มกันหน่อยไปช่วยนนท์ไอ้เหี้ยเอ้ยมันบุกมา
กูกันใจอยู่
เออกูจะหมดใจแล้วเพื่อนอีกนิดเดียว
จะหมดใจจริง
ปฐมพยาบาลก่อน
เออ ไม่ไหวแล้วคำตอบไปไม่ไหวแล้วเพื่อนเออกูดูอยู่กูดูอยู่กูดูซ้ายอยู่
ฮาร์ดคุ้มกันหน่อย
เออ
ไอ้คามิกมึงยังอยู่ไหม
กูใกล้แล้วกูใกล้แล้วกูจะหมดใจแล้วเพื่อน
คามิกกูเรามาช่วยเหี้ย คามิกกูเรามาช่วยไหวเปล่าทันเปล่า
โอ้ยระเบิด มองไม่เห็นไฟ
ไม่ไม่น่าทันว่ะเจอกันชาติหน้าเพื่อน
ไอ้เหี้ย
คามิกคามิกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้ฮาร์ดดูด้านขวาหน่อย
มีรถเพื่อน
ฝาไหนฝาไหน
กูวิ่งมาแล้วไอ้กูถูกยิงไล่หลังมาเหี้ย
อุ้ยโดนระเบิด
มันยิงมอท่าใส่
เช้าแล้วเหรอเพื่อน
ไม่ต้องเบิกใหม่ทุกรอบเพื่อน
เช้าแล้วเหรอ โอ้
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วทีไอ้เหี้ย
ไหนนะเป็นไงบ้างวะสภาพ
กูยังโอเคอยู่แต่เพื่อนตายหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกไอ้นนท์ไอ้ปอยไอ้คำนี้ตายหมดเลยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งคืนที่แล้วแม่งโหดร้ายชิบหายเลย
สิบกิโลแล้ว
เอ้ายังไม่จบอีกเหรอ
ยังยังมีอยู่ยังมีอยู่
หมดไปแล้วแปดแม็กไอ้สัตว์
เดี๋ยวมานะ
ได้นะ
นี่หน้ามึงเต็มเลยนะ
ทวิกอยู่ไหนอะเอ้ยทักเอ้ยไอ้ ฮาร์ดอยู่ไหนวะ ตรงนั้นแหละที่พวกเพื่อนๆเราตายอ่ะไอ้เหี้ยสามคนตายตรงนั้นหมดเลยฮาร์ด
ตอนนี้คุยยิงหมดละ
เบิกอะไรอยู่วะ
เบิกยาไงเพื่อน ดูหลอดเวลแหละ หลอดเลี้ยวขวาบนเพื่อนกดเอ็มแล้วขวาบนอ่ะ แล้วกูจะตายในจุงกูคุยเหี้ย ล่วงเลยสัตว์ ที่สนามดีอ่ะ ไอ้กูล่วงแล้วเนี่ยมาชุบดิ
อยู่ไหน
เร็วพี่เด้มาถึงแล้วเอ้ยมึงชนใครไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
สองร้อยสองร้อยเอสสองร้อยเอสเพื่อนจะหมดหลอดแล้วเนี่ย
ฮาร์ดกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้นะ
โดดลงมาได้
เปอร์เซ็นต์เลยนะ
ไอ้เหี้ยมีพวกมันว่ะ
เร็ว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 จะจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
มาแล้ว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 บอกมาไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
ไอ้นะ
กูก็วิ่งมาแล้วไงมึงตายคาอ้อมอกกูเลยทำไงอ่ะ
เยอะมาต้องบอกลายสัตว์
<laughs> พูดได้มันเศร้านะพี่อะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนเรามาแล้วไอ้เหี้ย
แม่กูอยู่ในรถเลยทีนี้ไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ยไอ้นนท์เป็นไรอ่ะ ไอ้นนท์มึงเป็นไร
มันโง่
กูติดเรื่อยๆติดติดเรื่อยๆติดเดีย เอาแล้วใครเข้ามาติดกับกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอ่าไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยเข้ามาติดกับกูด้วยเลยทีนี้ ไหนวะ
กูรู้แล้วไอ้ชั่วที่ยิง mortar ใส่เราอยู่ไหนไอ้ปอ
โอ้ยเจ็บแม่ ลงรถก็ลำบากเลยไอ้สัตว์
ไปฆ่าตัวที่ยิง mortar ใส่เราหน่อย
นี่นะ
มันอยู่มันอยู่แถวท่าเรืออ่ะ
เห็นได้แล้ว
ไอ้ชั่วนี่
มีคนด้วยเหรอมันไม่ดังเข้าไปวะ
ไปไม่ได้ว่ะปอติด
รถรถมา
เก็บเอากดแถบค้างที่ตัวกูแล้ว
แล้วก็ใช้อะไรใช้อะไรใช้อะไร
ใช้ยาใช้ยาอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้
อันไหนอ่ะ
สวยสวยโอ้น้องอีกแล้ว
Surprise.
เฮียเอ
เอ้ย้
ย ไปตอน
สวะมาเพื่อนยิงก่อนยิงก่อนสองตัวสาม
Surprise, motherfucker.
ร้อยเลยเป็นร้อยเลยเป็นร้อยเลยเป็นร้อยเลย
ตัวสองตัว
ตายแล้วปอไปช่วยเพื่อนต่อไปช่วยเพื่อนต่อตายแล้ว
วิ่งเข้าไป เฮียแล้ว คือปั๊มคือปั๊มแล้ว
โอเคโอเคโอเค
สวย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 เฮียกันใจก่อนเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
ใจไม่รู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยอยู่ ไปอยู่โอ้ยอยู่
เร็ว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 ลุกยังเนี่ย
ยัง
หลังเข้า
กดใจให้โดนก่อน
เตะ
เอานี่เพื่อนนี่หว่าเหี้ยเอาเพื่อนจากสงครามโลกครั้งที่สองเหรอมาได้ไงวะ
ไม่ใช่นี่พี่เพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่มีหมดนี้เพื่อนมีหมดนะ
สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมเมื่อกี้กูยิงมันไม่ตายวะ
ใครยิงใครยิงกู
ไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย
ฟังแล้วยิงกันฟังอะไรเนี่ย ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง
ตอกเดิมเลยนะตอกเดิม
เห็นแล้วแล้ว
พวกรัสเซียพวกรัสเซีย ตายดิน้องวิ่งเข้ามาแล้วยิงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันใส่ชุดอาดิดอสเนี่ยคุณรู้เลยไอ้รัสเซียแน่นอน
<laughs> ตีปาโลสกีเลยอะ อีนี่กาโซกีตีปาตีปาโรสกี
ตาย
Хардбас тусовки, Адидас кроссовки.
เออฮัมวี่มาช่วยแล้ว
ไอ้แล้วก็แบนเดด
เฮ้ยครับข้างล่าง
ไปแบนเดด
ไหนวะ หมดยังเคลียร์ยังเคลียร์แล้วนะ
ตรงนี้น่าเคลียร์แล้ว
เราต้องทำอะไรอ่ะเราต้องฆ่าวี
แล้ว วี พี อยู่ไหนวะ
โอ้ยกูโดนยิงหลัง
ไม่ไม่ข้างบนข้างบนข้างบน
ตรงไหนคือ วี ไอ พี ดีวะ
ไหนวะ
ข้างบนข้างบน
ข้างล่างข้างล่างก็มี
ไปไปเชี่ย ลงรถกันในถังเกียร์ตาย
ข้างบนตายข้างบนตาย
เออเพื่อนมาช่วยแล้วไม่เป็นไรเพื่อนมาช่วยแล้ว มึงยิงเพื่อนกูเหรอไอ้สัส
ยึดเป็ดไปห้าปีสี่ทางเจ็ดเนี่ย
โอ้
เฮ้ยนนท์ล้มนนท์ล้มนนท์ล้มช่วยนนท์หน่อย
มึงร้องขอมึงร้องขอ ล้ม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 
ไอ้ไอ้นนท์มึงโดนยิงซ้ำอยู่ไอ้เหี้ย นนท์กูลงไปช่วยแล้ว
มามา
ระวังหลัง
เลือดออก
หลบก่อนหลบก่อนหลบเข้ามุมก่อน เฮ้ยมันมามันมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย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 ซอยไปเนี่ยซอยไปเนี่ย
ซอยแน่ซอยแน่ซอยนนท์แน่
อยู่หน้ารถอยู่หน้ารถ
พันอยู่พันอยู่พันอยู่
พันไว้พันไว้
กูจ่ายหมดแล้วอ่ะเพื่อน
ไปเอาอะไรรถบรรทุก
รถบรรทุกไอ้นัทมีเต็มคันรถเลยเพื่อนแต่อยู่ไหนไม่รู้นะเอา
รถบรรทุกอยู่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าแน่นนท์ลายพรางลายพรางคันใหญ่ๆอ่ะ
ไหนวะไหนวะเนี่ยเปิดไงอ่ะเปิดท้ายไงอ่ะ
เปิดท้ายอยู่สูงหน่อยมึงต้องเงยหน้าขึ้นไปสูงๆอ่ะอยู่ด้านหลังอ่ะ
กระโดดกระโดดตัวเอฟด้วยไหนไหนนะ
อ๋อ
ไอ้ที่นี่เราสู้มาวันหนึ่งเต็มๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนคืนแล้ว
แต่เราต้องเราต้องฆ่านั่นน่ะ เราต้องฆ่าท่านผู้นำ
เฮ้ย วี พี ตายแล้วนี่แล้วไปทองนี้ยังแดงอยู่อ่ะเราทำภารกิจเสร็จแล้วไหมเหรอ
เราต้องเคลียร์ก่อน
เราจะรู้ได้ไงเหลือกี่ตัว
ข้างบน
แปดคนไหนวะเพื่อน N J T F V S สามสี่นั่นแหละแปดนี่คือทหารเรามีแปดคนเลยเหรอ
แปดนี่ก็เยอะแล้วไอ้นนท์ครึ่งเซิร์ฟแล้วน่ะ
ไม่เห็นใครเลยวะ
ไอ้ปอแล้วเรามาอยู่ไงเราไม่ไปกับเพื่อนเหรอ
มันมันมันหลบอยู่หลัง เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มเดี๋ยวกูลงมาช่วยเพื่อนก่อน
ไปไหน มาหา หาว่ามันอยู่ไหน
ไม่ใช่ตีเราเราต้องช่วยด้วยเหรอ
ต้องช่วยต้องช่วย
ไอ้ป้า
สวัสดี
<laughs> มึงอย่าดุเพื่อนดิไอ้เหี้ย ไอ้นาน
โอ้
ไอ้นาน
ไอ้นะ
ไอ้นานมึงขับเหี้ยอะไรปอช่วยด้วย
ไปจานมันไปพอ
ไอ้สัตว์เอ้ยรอบสองแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยแค่ barrier เนี่ยมึงเอาไม่อยู่อ่ะไอ้เหี้ยรถตั้งหกล้อไอ้เหี้ย
ไปใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ้ยใกล้แล้วใกล้ใกล้เป็นจริงแล้ว
โอเค แล้วมันเปิดไฟรถไง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เออใกล้แล้วใกล้แล้วเออช้อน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 
ย เอ้ยขอบคุณมาก
สวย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  อ่ามันกำลังจะผ่านแล้วอยู่ดีมันตกมาไม่รู้ตายไง
ยี่สิบเก้าตอน
มันไปอุดกู้กันตรงไหนวะ อ่ะว่าลงเดินเลยดีกว่าเพื่อนเนี่ยไปหาแล้วเหลือตัวเดียว
กูได้แต่งตัวแล้วเฮ้ยกูแต่งตัวแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยยิงปืนขึ้นฟ้าเหรอ
ลงไปลงไป
ลงไปอะไรติดติดบันไดบันไดติด
เฮ้ยเฮ้ย
บันไดติดโอ้ยเพื่อนตกเพื่อนตกเฮ้ยเพื่อนตก
เฮ้ยตูดเหม็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงตูดเหม็นไอ้ไอ้นนท์ตูดเหม็น
เออดีเออดี
เออช่วยเพื่อน
ลงมาสามเดือนแล้วยังไม่ได้ซักเลยอ่ะ
<laughs> มึงเพิ่งมาไอ้มึงเพิ่งเกณฑ์มาวันแรกเลยอะ วันนี้วันแรกเลย
อ๋อเออดีอ่ะ
แต่ละคน
ไอ้เหี้ยกูถูกเกณฑ์มาไงนะกูไปสู้ที่อื่นมายังไม่รู้หรอก
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยอ๋อมึงทหารผ่านศึกเหรอ
ไปลงที่เวียดนามมาอ่ะ
แบบว่า
ยังแม่เลยไงนอนตะแคงด้วยไอ้เหี้ยเหมือนจริงเลยว่ะ
เหี้ยกูว่าเราไม่ต้องมีที่นั่งก็ได้นะมันนอนบนหลังคากูได้เลยอะ ไปคามิขึ้นไปหาไอ้นนท์
จริงกูนอนท่านี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยตอนคืนเนี่ย
เปิดคอก่อน
กูนอนท่านี้เลยมึง นี่บางคืนกูนอนอย่างเงี้ย
ไอ้นอนไอ้เหี้ย สาธิตที่กูดูเหี้ยมึงนอนกอดป้อมปืนด้วยดิอะไหนเพื่อนเราอยู่ตรงนี้กันครบยังเนี่ย
ไปปั๊มเลย
ป้อมหิมะเหรอ
เฮ้ย หิมะ
เอา เป็นเวนั้นไปอะ
เราไปรอที่เมืองนั้นได้เหี้ย
ไปไปรอที่เมืองใกล้ๆก่อน
เสียเวลา
ไปไปไป
ไม่ไม่ให้หาโดดล่มมาลง
กามีขึ้นรถมาเอ๊ะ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 
ไม่ให้มันโดดมานี่ดิเราจะได้
โดดดึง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 ดัง หมูเด้งหมูเด้งไอ้ฮาร์ดไอ้ทักไอ้ไอ้เคียคามิกมึงขึ้นไอ้เคีย barrier ข้างหลังนี่
อะไรมึงเรียกชื่อโม่ทำไมเนี่ย
เรียกไม่ถูกเลยเนี่ยแม่งชุดทหารเหมือนกันหมดเลย
เรียกหมดทุกคนเลยอ่ะ จริง ถึงปืนไม่มีตะโขบไม่มันเลยยิงยาก มีตะโขบก็ยิงยากกว่าเดิมไม่ใช่ปืนกาก มันของเดียว มึงทำได้แค่กดหนึ่งเม็ดใช่ไหมแล้วมันก็ยิงที่หัวทีละตัว
ไอ้คามิกมึงยิงคันหน้าดิแม่งชนกูอ่ะ ไอ้สัตว์มึงกล้าปาดหน้ารถกูเหรอ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไอ้เดี๋ยววี ไอ้เหี้ยวะ
ไม่ทำทำไม ไอ้ห่า ไอ้รถคว่ำหรอ
เปล่านี่ยังขับอยู่เลย
ขับไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอด้วยอยู่ไหนกันวะ
กูอยู่มารับมึงเนี่ย
ไอ้ฮาร์ดกูรออยู่ไม่เป็นไรเพื่อน
ช่วยเข็นไง
อ๋อมันมีคันหลังช่วยเข็นอยู่นี่ว่าที่มันใจดีว่ะ
รถมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยเออกูเห็นน้ำล้างไม่ดีเลยเหมือนจะตกเนี่ย
อย่าอย่าลงจากรถนะ
ไม่ขยับเลยไม่ให้รถนั่งหนักไอ้เหี้ย
ตอนนั้นหน้าตอนหน้ารถ
ไปนี่ไงนี่ไง
ไม่จริงมันต้องฟิปได้แล้วเว้ยแต่มันติดหลังคาอ่ะเจ้าพี่ทหารแม่งใจดีว่ะไอ้สัส
ที่เราทีมเดียวกันไหม
แม่งมีปัญหาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเอ้ยมึงดูเพื่อนดิรถไต่ถังแล้วไหนอ่ะมามามาหมูเด้งหมูเด้ง
กูเห็นรถรถตรงนี้สองสามคันเลย
จะมาอีกจะมาอีกคันนึงใช่ปะ